สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรียนเบเกอรี่กับ D-Best นะคะ ใกล้ถึงเทศกาลแห่งความรักจะเข้ามาแล้วนะคะ หลายคนคงกำลังมองหาของขวัญสำหรับเพื่อนหรือคนพิเศษอยู่นะคะ วันนี้ทาง D-Best ขอนำเสนอการหล่อช็อกโกแลตนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ หรือช็อกโกแลตวาเลนไทน์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าช็อกโกแลตพาลีนรูปหัวใจนะคะ และรูปดอกกุหลาบจะทำยังไงบ้างนะคะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะก็จะมีไส้กานาดนะคะ เราจะต้องทำไส้กานาดของช็อกโกแลตก่อนนะคะ เราจะใช้ช็อกโกแลตที่เป็น dark chocolate นะคะ ในเมืองไทยก็มักจะใช้เป็นช็อกโกแลต compound อย่างวันนี้เราจะใช้ช็อกโกแลต compound นะคะ เราจะคนส่วนผสมของกานาดนะคะ จนละลายนะคะ แค่พอละลายนะคะ ไม่ถึงกับร้อนมากนะคะ ให้แค่อุ่นๆค่ะ แล้วก็มาพักให้เย็นนะคะ กานาดจะมีเจอเจอเหนียวหนืดขึ้นนะคะ ข้นๆ แล้วเราก็มาบีบนะคะ บีบให้เป็นหยดๆ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กานาดก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปิดไฟค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นกานาดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เราจะนำกานาดนะคะไปแช่ตู้เย็นหรือพักให้เย็นหน่อยนะคะ จนข้นนะคะ แล้วก็มาบีบเป็นหยด หลังจากนำกานาดเข้าตู้เย็นแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะเซตตัวเป็น เป็นข้นมีลักษณะข้นขึ้นนะคะ เหมาะกับการบีบ อย่างที่บอกว่านอกจากเราจะทำกานาดสีสีดำแล้วหรือเป็นรสช็อกโกแลตแล้ว เราสามารถทำเป็นกานาดรสสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นนมก็ได้ค่ะ ก็โดยการเอา white chocolate มาแทน dark chocolate นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะบีบไส้นะคะ เป็นเม็ดๆนะคะ ก็กานาดที่ใช้ได้แล้วนะคะ จะมีลักษณะข้นๆอย่างนี้ เราก็จะมาใส่ในถุงบีบนะคะ ถุงบีบอันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกหนาๆนะคะ ใช้ได้สัก สี่ห้า หนนะคะ สี่ห้า ครั้งแล้วก็ต้องทิ้งไปค่ะนะคะ เอากระดาษนะคะ ใส่ลงไปในถุงบีบค่ะ แล้วนำไปบีบบนกระดาษลอกลายค่ะนะคะ เจาะไปชิดๆกับผิวนะคะ สูงประมาณจากจากผิวกระดาษประมาณสักครึ่งเซนนะคะ แล้วก็ออกแรงบีบนะคะ ให้มีเป็นหยด มีลักษณะเป็นหยดๆเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ บีบไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะบีบเป็นสีอะไรก็ได้นะคะค่ะ หลังจากบีบแล้วนะคะ ก็นะคะ ก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราจะนำกระดาษนี้ไปแช่ตู้เย็นนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะได้มาเป็นขนาดเม็ดๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการทำตัวเปลือกของช็อกโกแลตนะคะ เราจะนำช็อกโกแลตนะคะ สีต่างๆ อันนี้เป็น dark chocolate coating นะคะ ช็อกโกแลต coating รสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ coating รสเป็น white chocolate นะคะ เป็นช็อกโกแลตขาว เราจะนำไปตุ๋นนะคะ โดยการรองด้วยน้ำนะคะ รองด้วยน้ำอุ่น คือคุณอาจจะเอาภาชนะที่เป็นสแตนเลสนะคะ ใส่ช็อกโกแลตแบบนี้เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไป แช่ในน้ำอุ่นก็ได้ หรือเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ ช็อกโกแลตก็จะละลายนะคะ นะคะ แล้วก็เหลวๆแบบนี้นะคะ คุณเอาไปตั้งไฟโดยตรงไม่ได้นะคะ คุณต้องเอาไปเข้าไมโครเวฟ หรือไม่ก็ไปรองด้วยน้ำอุ่นนะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่ตุ๋นเนี่ยห้ามไม่ให้น้ำเนี่ย หกลงไปใส่นะคะ เพราะจะทำให้ช็อกโกแลตเสียรูปร่างได้นะคะ ช็อกโกแลตที่ตุ๋นเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องให้อุ่นพอขนาดว่าเคลือบพายได้หนาแบบนี้นะคะ ถึงจะนำมาหล่อเป็นช็อกโกแลตพาลินได้ค่ะนะคะ เราจะนำช็อกโกแลตนะคะใส่ลงไปในถุงบีบค่ะ นะคะ แล้วก็บีบลงไปในพิมพ์ของช็อกโกแลตค่ะ บีบได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ เราก็จะใส่ไส้กระดาษลงไปนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ กระดาษนี้อาจจะเป็นรสอื่นๆก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วกดลงไปให้จมเล็กน้อยนะคะนะคะ หลังจากนั้นก็หยอดช็อกโกแลตทับลงไปค่ะ เวลาใส่ช็อกโกแลตตอนปิดหน้านี่ให้ใส่แล้วเกือบเต็มพิมพ์นะคะ ไม่ต้องให้ให้สูงมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถอดพิมพ์ยากค่ะนะคะ หลังจากนั้นก็เอาช็อกโกแลตที่หล่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไปแช่ตู้เย็น นะคะ อันนี้ถ้าเผื่อเป็นหัวใจเนี่ยแบบนี้บางครั้งอาจจะจืดไปหน่อยนะคะ เราก็จะตกแต่งลายให้เขานิดนึงนะคะ โดยการใช้ช็อกโกแลตตุ๋นนะคะเหลวๆนะคะ ใส่ในถุงบีบนะคะ แล้วก็บีบลายเส้นให้เขาด้วยค่ะ เราจะบีบเป็นลายเส้นนะคะ เพื่อให้เกิดลายนิดนึงค่ะ เป็นสีสันนิดนึงค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็นช็อกโกแลตพาลีนนะคะ ถ้าเผื่อเราจะนำไปเป็นของขวัญเนี่ยนะคะ ก็ทาง D-Best ก็แนะนำว่าเรามี packaging เป็นฟอยล์พวกนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ไปอะค่ะ นะคะ ใส่ไปสวยๆสักสองสามชิ้นนะคะ แล้วก็นำไปฝากเขาได้แล้วค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ กล่องหนึ่งสามชิ้นสี่ชิ้นแล้วแต่นะคะ หรือก็จะนำไปจำหน่ายก็ ต้นทุนไม่ไม่เยอะมากนะคะ ถ้าเผื่อเราใช้ compound เนี่ยก็จะไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ปิดฝานะคะ นะนำไปแจกได้เลยค่ะนะคะ หรือนำไปจำหน่ายได้สบายเลยนะคะ ราคาก็ไม่สูงค่ะ อันนี้เป็นคัพเค้กนะคะ คัพเค้กตัวนี้ถ้าสังเกตก็จะมีสองแบบค่ะ คือคัพเค้กที่ปาดทับด้วยบัตเตอร์ครีมธรรมดานะคะ กับปาดทับด้วยกานาดที่ในสูตรของไส้กานาดแต่เราทำให้เหลวขึ้นโดยการผสมนมมากขึ้นนะคะ ให้มันเหลวๆ แล้วก็เราปาดครีมไปบน เค้กนะคะ เนื้อเค้กอาจจะเป็นเนื้อเค้กขาวหรือเป็นเค้กช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ สำหรับวาเลนไทน์เราจะใช้เน้นใช้สีชมพูกับสีดำเป็นหลักค่ะ ค่ะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ คราวนี้พอมา ค่ะ แล้วก็แต่งด้วยช็อกโกแลตนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ซึ่งนำมาประกอบกับการแต่งเค้กได้นะคะ แล้วแต่การแต่งนะคะ ก็มี เป็นการแต่งแบบเรียบๆนะคะ แต่เก๋ๆนะคะ แล้วแต่วางได้เลยค่ะ นะคะ นะคะ สามารถตกแต่งได้หลายแบบนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการทำตัวช็อกโกแลตพาลีนเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็สามารถดัดแปลงเอาไปทำเป็นเค้กต่างๆได้หลายๆรูปแบบนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ก็ตอนท้ายของรายการนี้นะคะ เราก็จะมีคูปองนะคะ แจกนะคะ ให้สำหรับผู้ที่สนใจ สามท่านที่โทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ จะได้รับคูปองค่ะ เป็นคูปองมูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับนำมาเรียนเบเกอรี่กับ D-Best หรือมาซื้อขนมได้นะคะ ที่ D-Best ทั้งสองสาขา ตั้งแต่มูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ ยอดซื้อตั้งแต่ พัน บาทขึ้นไปจะได้รับส่วนลด ห้าร้อย บาทนะคะ นะคะ ให้โทรเข้ามาได้ สาม สายแรกนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เรายังคงติดตามวาเลนไทน์กันอยู่นะคะ แต่จะเป็นการนำเสนอเค้กวาเลนไทน์ซึ่งเป็นเค้กช็อกโกแลตตัวหนึ่งเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
หากคุณคิดจะเปิดร้านเบเกอรี่หรือร้านกาแฟสด โปรดคิดถึง D-Best เราให้บริการและจำหน่ายวัตถุดิบ อุปกรณ์และบรรจุภัณฑ์สำหรับร้านเบเกอรี่ ร้านเครื่องดื่ม และร้านกาแฟสด ด้วยสินค้าที่แปลกใหม่ครบครัน ทันกระแสความนิยมในตลาดเบเกอรี่เมืองไทย พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ รวมถึงเปิดสอนการทำเบเกอรี่สูตรการค้าสำหรับประกอบธุรกิจหรือการเปิดร้าน สอนด้วยสูตรทันสมัย อินเทรนด์ เน้นเทคนิคดีทำเร็วและขายได้จริง พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการทำธุรกิจเบเกอรี่ทุกระดับ โดยอาจารย์บันทวันผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำร้านเบเกอรี่ และยังเป็นวิทยากรสอนเบเกอรี่ระดับมืออาชีพ รวมถึงการจัดจำหน่ายเบเกอรี่สำหรับร้านกาแฟสด และขนมของฝากขึ้นชื่อหลากหลายชนิด อาทิ มามอนชีส ขนมปังไส้ชาไทย นมเย็น และเค้กส้มยอดนิยม สนใจผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก D-Best เชิญแวะที่ D-Best ทั้งสองสาขา สาขาปากเกร็ดและสาขาแจ้งวัฒนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ หก เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง ห้า แปด หก หนึ่ง